สวัสดีค่ะ สบายดีทุกคน วันนี้ก็เป็นเวลานี่ก็ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วเนาะ มาดูนางงามเพิ่นตำ <laughs> ปลาทูไหมนี่
สีตาเด้
<laughs> แกะ <laughs> ข้ามีความสุขกับการถ่ายแน่ <laughs> ยุงครบเลยไหมนี่ได้ละมักเธอตำเลยเด้อ
อืม
เบิ่งเด้อ ตำปลาทูพี่น้อง อาจจะมืดๆนิดนึงเด้อ แต่ก็ตั้งใจเฮ็ดด้วยความจริงใจโอ้จะนำมันกระถอกมัน ตะวันจาจำได้เลย <laughs> ตะหองเงี้ยตะวันจาแล้วนะ นี่พี่น้องตำ
ใส่นี่เลยเนาะ
เต่งปรุงเด้อ เขาบอกว่า เวลาตำ คนไหนอยากได้ลูกสะใภ้ให้ดูการตำเด้อพี่น้อง อันนี้ความเชื่อของหวานเองเนาะ
โบราณทึก
<laughs> ว่าเล่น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 หยอกๆขโมยซื้อๆมันไม่ได้เกี่ยวกับการตำหรอกมันเกี่ยวกับใจคนมากกว่า
โบราณ
ใจคนสองคนอยู่ด้วยกันยังไงเต็งปรุงยังเนี่ยปรุงเลย
ยังเดี๋ยวก่อนเอาล้างผักก่อน
นี่แหละพี่น้องหน้าตาคนตำก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มองมนเชียเพิ่งเลิกงานมา
โอ้ย ดังก็ดังโอ้ ดังทงดังหัว
โคกดังสนั่นเผื่อว่าคนดูเขาจะแบบว่าโอ้ย อันนี้ตำโคกมวน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะขอบคุณหลายๆอันนี้พักตัวเองมาจากไหน
มาเบิ่ง ห่อใหญ่ไม่เบิ่งก่อน
อ่ะตำเบิ่งชาวงามเพิ่นตำดีกว่า มีข้าวเหนียวคือสิแสบเนาะ
ชิมเบิ่งนะ เออข้าวเหนียวตัวเองอยู่นะไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันหน่อยเดียวมันบ่พอกิน ต้องเอาสักสองห่อสามห่อถึงจะอิ่ม เป็นนัวได้จ้ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วเหรอ
อืม
นี่การตำ <laughs> ตำเนาะ โอ้หอมเชียว ที่บอกอุ้ยเนาะ อุ้ย <laughs> มันตบยุงไม่ได้ <laughs> มือถือกล้องอยู่ตบยุงไม่ได้ ลงทุน ยุงลายนะทุกคนเอ้ยยุงลายเนี่ย
เขาบอกชิม
โอ้ยมีข้าวเหนียวจำเปะจำเปะเลยนะชิมกันเด้อ
ขาดอะไรวะ ขาดไหม
บอกขาดแทบ ไม่ใช่ขาดจากนั้นปลาทูมันเละแล้วเนาะ <laughs> เออ แล้วล่ะ ไปกินทุกคน
อ่ะ
ไปถือไป ตัวเองละเดี๋ยวค่อยล่างตัวเองไปกินก็ไป
ฉัน เอาโกล่างก็ถือไป เดี๋ยวฉันล้างอีกเสร็จก่อน
ถือไปเลยเหรอ
เอาทีละอย่างก็ได้เดี๋ยวมันจะได้กินลายแล้ว
นี่ มีผักลวกน้ำพี่น้อง เขาก็ มีผักลวกน้ำ <laughs> มี เจียวปลาทูน้ำ ตับเองสดๆร้อนๆข้าวอุ่นยัง
ข้าวยังไม่ได้อุ่นเลยน่ะ ยัง
อ้าวเป็นอย่างเดี๋ยวอุ่นเดี๋ยวหวานอุ่นเอง เวลานี้ก็อุ่นข้าวเสร็จแล้วก็กินกันนะคะทุกคนมาเด้อมาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกสู่ทุกหลาย เลิกงานมากันนี่แหละเวลากินข้าวแรก ได้ยินอยู่บ่เนาะ
ทำไมเขาไปให้ยังจ้ะ ซื้อมาแตกยังไหมอ่ะ